สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมากๆ เรื่องหนึ่งจากคลิปวิดีโอสั้นๆ ที่เราได้ดูกันมานะครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นภาพบรรยากาศบริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าย่าโม ที่โคราชนะครับ
อ๋อ ค่ะที่โคราช
ใช่ครับ แล้วในคลิปเนี่ยมันมีกิจกรรมทางวัฒนธรรมอย่างหนึ่งที่เด่นมากเลย ซึ่งก็คือเพลงโคราช
ค่ะ เพลงโคราชนี่เป็นที่รู้จักดีนะคะ
ครับผม แต่ว่านะจุดที่ทำให้เราต้องมาคุยกันวันนี้เนี่ยคือข้อมูลในคลิปเขาบอกว่า การแสดงที่เราเห็นบ่อยๆ ตรงลานย่าโมเนี่ยมันไม่ใช่แค่การแสดงปกติทั่วไปนะครับ แต่เป็นการแสดงที่เรียกว่า แก้บน
อืม แก้บน
ใช่ครับ คือคนที่มาขอพรย่าโมไว้ แล้วแบบว่าสมหวังก็จะมาจ้างเพลงโคราชแสดงแก้บนกันถ้าให้เข้าใจง่ายๆ เพลงโคราชก็เป็นศิลปะพื้นบ้านเนาะ มีด้นกลอนสดโต้ตอบกันเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยแหละครับ
อือฮึประเด็นเรื่องแก้บนนี้แหละค่ะที่น่าสนใจมาก เพราะมันทำให้เราเห็นภาพเลยว่า เพลงโคราชในบริบทนี้นี่ คือไม่ได้มีหน้าที่แค่ให้ความบันเทิงอย่างเดียวแล้วนะคะ
ครับครับ
โอ้แบบตรงๆเลย แหล่งข้อมูลที่เราได้มานี่คือเน้นมุมนี้มาก
นั่นสิครับ มันก็เลยชวนให้สงสัยต่อเลยว่า แล้วการที่เพลงโคราชมาแสดงเพื่อแก้บนแบบนี้ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับวัฒนธรรม หรือว่าความเชื่อของคนที่ด้านบ้าง จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยครับ
ๆ ค่ะ
อย่างแรกที่ชัดเจนมากจากคลิปเลยก็คือเรื่องสถานที่เนาะ คือระบุชัดเลยว่า ตรงลานอนุสาวรีย์ย่าโมเนี่ยเป็นจุดที่เราจะเจอการแสดงเพลงโคราชได้บ่อยๆ เลย
ใช่ค่ะ แล้วข้อมูลก็ย้ำเหตุผลด้วยว่าที่เราเห็นบ่อยๆ เนี่ย ส่วนใหญ่ไม่ใช่การแสดงที่จัดขึ้นทั่วไปนะคะ แต่เป็นการแสดงที่คนที่เขามาบนไว้แล้วได้ตามที่ขอเนี่ยเขาจ้างมา
อ๋อ ครับครับ
เหมือนมาแสดงความขอบคุณหรือว่าทำตามสัญญาที่ให้ไว้อะค่ะ
โห ผมว่ามันก็น่าทึ่งอะนะครับ คือการแสดงพื้นบ้านมาไปผูกกับเรื่องส่วนตัวเรื่องความเชื่อได้เหนียวแน่นขนาดนี้ ในคลิปมีพูดถึงแวบๆด้วย เหมือนมีคนมาขอพรเรื่องบ้าน อะไรแบบนี้ พอนึกภาพตามมันก็ชัดเจนดีเนาะว่าความหวังในชีวิตคนเรามันเชื่อมกับการบนบานการแก้บนแบบนี้ยังไง
ใช่เลยค่ะ การเชื่อมโยงแบบนี้มันสะท้อนความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดมากๆนะคะ ระหว่างคนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขานับถือ แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยที่ข้อมูลในคลิปเขาเน้นย้ำมากๆก็คือ สถานะของตัวเพลงโคราชเอง
ครับ ยังไงครับ
คือเขานิยามว่าเป็นเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่นของชาวโคราชเลยนะคะคำนี้แบบว่ามีความหมายมากเลยนะ
โอ้โห คำว่าเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่นนี้ฟังแล้วมันยกระดับขึ้นไปอีกเลยนะครับ คือไม่ใช่แค่การแสดงแล้ว แต่เหมือนเป็นสัญลักษณ์เป็นตัวแทนของชาวโคราช หรือเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตเขาไปเลยแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ การเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์เนี่ยมันชี้ให้เห็นเลยว่า นี่ไม่ใช่แค่การแสดงที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป แต่มันเป็นสิ่งที่หยั่งรากลึกในวัฒนธรรมเขาจริง ๆ มีความสำคัญต่อความรู้สึกร่วมของคนในท้องถิ่น
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พอมันมาเชื่อมโยงกับการสักการะบุคคลสำคัญมากๆ อย่างย่าโมด้วยแล้วเนี่ยค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วสิ่งที่มันชัดเจนขึ้นมาจากการคุยกันเรื่องข้อมูลนี้นะครับ ก็คือเพลงโคราชที่แสดงกันตรงลานย่าโมเนี่ย มันมีมิติที่ลึกซึ้งกว่าแค่การแสดงสนุกๆนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่มันคือส่วนผสมของทั้งการแสดงออกทางวัฒนธรรม ความเชื่อเรื่องขอพร เรื่องสมหวัง แล้วก็การรักษาคำสัญญาผ่านการแก้บนด้วย
ประเด็นนั้นชัดเจนมากเลยค่ะในข้อมูลที่เราได้มา แล้วการที่ระบุว่าเป็นเอกลักษณ์เนี่ย ก็ยิ่งตอกย้ำความสำคัญทางวัฒนธรรม ที่มันสะท้อนตัวตน สะท้อนวิถีปฏิบัติของคนโคราชจริงๆ
ครับผม
ซึ่งเรื่องแบบนี้ก็น่าชวนให้เราคิดต่อนะคะว่า เออแล้วการแสดงพื้นบ้านอื่น ๆ ที่เราอาจจะมองว่ามันก็แค่บันเทิงหรือเปล่า จริง ๆ แล้วเนี่ยมันอาจจะทำหน้าที่เป็นเหมือนกระจกสะท้อนความเชื่อ ค่านิยม หรืออาจจะสะท้อนโครงสร้างทางสังคมบางอย่าง ที่มันฝังลึกอยู่ในชุมชนนั้น ๆ ได้มากน้อยแค่ไหน นอกเหนือจากแค่ที่เราเห็นกันผิวเผินนะคะ